พยาชัยผิวน้อง
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ย พี่แสงทำอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยกำลังเปียผมทำผมให้ต้นไม้ไง
เฮ้ย
ยุ่งเนี่ยดูสิ
เปียผมต้นไม้ก็มา
เป็นเอามากแล้วล่ะ
เดี๋ยว เป็นเอามากนะพี่แสงจูนก่อน เฮ้ยมันนี่เร็วๆอุ๊ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงกบเอ้ยเสียงทองกุ๊กกุ๊กเนี่ยค่ะ
ร้องอะไรดังขนาดนี้เนี่ย
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะรีบไปกินดีกว่าไปพี่แสงไปจองโต๊ะเลยไป เร็วๆเร็วๆเร็วๆหิวแล้ว ทุกคนพี่แสงไปแล้วเดี๋ยวเราอะสั่งเมนูที่แม่ครัวนะคะแล้วเราก็ไปรอกินข้าวดีกว่าไป
ตกใจขี้แตกนั่นเลยพี่แสงอะ โอ้ย ต้นไม้นี่ก็โตไม่ดูคนเดินเลย มาโตเลยตรงนี้เนี่ย
ว้าว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
น่ากินไหมคะ
สุดๆไปเลยเรามากันแค่2 คนเองนะทำไมสั่งเยอะอ่ะ
ใช่นี่ดู
อันนี้ข้าวเหนียวเหรอ
โอ้
เปิดแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอ้า
ข้าวเหนียวนี่มันเป็นข้าวเหนียวแบบ special ใช่เดี๋ยวค่อยกิน
ดูสิบรรยากาศดีดีเนาะ ยังกินไม่ได้อีกเหรอ
อ๋อยังอ่ะพี่แสงไปเอาจานมาเร็ว
รอนานแล้วเนี่ย
ทุกคนเขาออกมายังไงตรงนี้เนี่ย น่ารักมากเลย อ่ะเร็ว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 หิวแล้ว นี่คือ อะไรเนี่ย ไส้เหรอ
กระเทียมเหรอกระเทียมทอด
ไส้ขอกินแล้วกันนะ
นั่นมันกระเทียมหรือเปล่า
กระเทียม
กระเทียมทอดไส้พี่กุ๊ก
ทำไมกระเทียมเยอะจัง พี่แสงอันเนี้ยคือเมนูพิเศษที่กุ๊กกุ๊กนะคะแบบ proud to present
มันก็แค่ข้าวเหนียว
อ่ะก่อนจะกินนะคะต้องเอาหน้าไปใกล้ๆนี้ หอมไหม
ทำไมกลิ่นข้าวเหนียวมันแปลกๆอ่ะ
อ่ะ เอานะ
หลับตาหลับตาแล้วให้กุ๊กป้อน
หลับตา หลับตา หนึ่งสองสาม
เปิดได้ยัง
มันกระโดดใส่ ว้าย ว้าย อะไรอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
กินอะไรเนี่ยเอาไม่ให้มันดิบ
อะไรเนี่ยพี่กินไม่ได้
นี่คือเมนูกุ้งเต้นนี่ พี่แสงจะกลัวอะไรนักหนาโอเวอร์จริงๆเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตอนนี้ศพกุ้งเต้นกี่ตัวแล้วเนี่ย โคตรเยอะเลย นี่พี่แสงเราต้องกินอย่างนี้
ไม่เอาดูดิมันยังไม่ตายเลย
เอ้า ก็กุ้งเต้นเขาก็กินแบบไม่ตายไงคะ
ไม่เอาพี่ไม่ชอบกุ้ง
หืม
ดูดิมันยังเดินอยู่ในกุ๊กกุ๊ก มันมีเชื้อโรคนะมันยังไม่ตายแบบนี้
อ่ะ นี่ ทุกคนดู แค่เราเขย่านะ เขาก็แบบอยู่ที่นี่ซูคิดแล้ว นะจะกินแล้วนะ เอานะ1 2 3พี่ยัง
เห็นแล้วคัน
สกปรกสกมก เห็นแล้วพี่คันคอแทนเลยเนี่ยดูดิ
พี่แสงต้องชิม
ไม่เอา
ชิมนิดเดียว
มันยังไม่ตาย
เดี๋ยวดูให้
กุ๊กทำไมสกปรกแบบเนี้ย พามากินอาหารแต่สั่งแต่ของที่เราไม่ชอบ ดูสิเนี่ย ของสุกก็มีไม่กิน
เออ คนกินแต่ของปรุงสุกนะเพื่อความสะอาดฮะ
อร่อยเหมือนกัน ถ้าปวดท้องขึ้นมานะจะไม่พาไปหาหมอเลย
ไม่ปวดหรอกของอร่อยอยู่นี่อุ้ยดีเนาะ
พี่กุ๊กกุ๊กเหมือนกระสือเหมือนผีปอบเลยพี่แสง
นั่นน่ะดิ
ชอบกินของสดของดิบอะ เป็นซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย
เห็นดูฟันหน่อยดิ กินข้าวผัดก็ได้ หมูก็ไม่มีสักชิ้น
A few moments later.
โอ้ยเร็วเร็วเร็วพี่แสงโอ้ยอิ่มมาก
โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย เติกอ่ะ
เติกแปลว่า ขวาง
บังอ่ะ
เออนั่นแหละโอเค ไปรีบไปเถอะอุ๊ยเดี๋ยวนะ
เป็นไรเนี่ยฮะเป็นอะไรอีกเนี่ย
รู้สึกแบบเป็นแบบมะเร็งกิงกองสระรองกองแกงมาลองมาแรงมาประลองปองเปงยังไงไม่รู้ ทำไม
มองเต็มเลย จอนเต็มเลยนี่มึง ต้องเป็นนี้แน่เลย
อะไร
ไม่อาบน้ำอีกแล้วไง
ไม่อาบน้ำ หมายความว่ายังไงคะ
เมื่อเช้าอาบน้ำไหม ไม่เมื่อคืนอาบไหมก่อนนอน
ไม่ มันหนาวอ่ะ
ที่บ้านน้ำอุ่นก็มี
ก็มันหนาวอ่ะ
นี่ไงมาดูนะดูสิเป็นตุ่มหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ขี้กาก
พี่กากพี่กากอยู่ไหน
พี่กาก เอาเรื่องผู้ชายไว้ก่อน
อ้าว
ดูสิ ระวังมันจะแดงเป็นผื่นนะวันนี้กลับไปอ่ะรีบอาบน้ำเลย
เป็นพี่กากเหรอ พี่กากเออโอเครีบไปเถอะ
อย่าเกาอายเขา
โอ้ยคันน่ะ
เดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นโรค
โอ๊ยทำไมมันคันแบบนี้ โอ้ โอ้ ทำไมรู้สึกเหมือนปากมันเกร็งๆอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย
สภาพ เหมือนแพ้อะไรสักอย่างพี่กุ๊ก
แพ้เหรอ
เออ
แพ้อ๋อแพ้อากาศ อากาศอะ PM 2.5
ไม่ใช่หน้าหนาวยังไม่มี PM 2.5 ยังไม่ใช่มีใครเผาอะไร
แล้วเป็นอะไร
เฮ้ยเหมือนอันนั้นเลยอ่ะเหมือนพวกพยาธิชัยผิวหนังเลยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
พยาชัยผิวหนัง
เฮ้ยเฮ้ย
ทำยังไงดีอะ
เสียงมากเลยอ่ะ
โอ๊ยคันอ่ะ คันอ่ะ
เอะอะเสียงดังอะไรเนี่ย
โอ๊ยกูคันไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว เป็นอะไรเนี่ย
โอ๊ยจู่ๆมันก็คันมากเลยอ่ะทุกคนอ่ะ
เฮ้ย พี่จะติดไหมเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ ทำยังไงดีทำยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยว วันนี้เราไปกินอะไรบ้างอะ พี่กินข้าวผัดอย่างเดียว
นั่นสิพี่ก็กินข้าวผัดเหมือนกัน
กูกินกุ้ง
ใช่เลยกินทั้งกุ้งโอ้โหแล้วไม่สุกด้วยนะ
เฮ้ยกุ้งดิบ
เฮ้ยแพ้อาหารแน่เลย
เตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินของดิบอ่ะ
พยาธิด้วย
เร็วๆทำยังไงดีอ่ะ
ทำยังไง นี่ขอดูหน่อยอุ้ยปากก็เบี้ยว
มันต้องจัดยาแล้วล่ะ
เอาแต่จ้ะ
อย่าด่วน
นี่ แป๊บนึงนะนี่ปวดท้อง นี่แก้แพ้ อ่ะตั้งนี้กัน มีอะไรอีก อ๋อเนี่ยกินเข้าไป อันนี้ก็กิน นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ ต้องกินอันนี้เข้าไปเยอะๆเลย อ่ะ หมดละ
โหพี่กุ๊ก
กินหมดนี่แหละหายแน่ๆ
กินของดีอะต้องกลับมากินยาขนาดนี้เลยพี่กุ๊ก
ไงถ้ากินขนาดเนี้ยตายพอดี
งั้นเลือกยาแก้แพ้ก่อนแล้วกัน
ใช่อย่างแรกก็ต้องกินยาแก้แพ้ก่อน
อันไหนละเนี่ย
ให้มันหายคัน
แก้แพ้
ไม่ใช่มันวิตามินซี
ก็กินเสริมภูมิคุ้มกันก่อน
เออเสริมไปเลย
กินเข้าไปเนี่ย
กินหมดทั้งซองเลย
ไม่ได้มั้ง
เดี๋ยวพี่กุ๊กวิตามินซีนะพี่กุ๊กกลืนเอาเหรอ
เขาต้องอมเอาไม่ใช่เหรอ
เขาอมเคี้ยวกินเล่นก็ได้นะพี่กุ๊ก
เราจะทำยังไงอ่ะปากมันเบี้ยวมันไม่ไหว
อ๋อ
กินอีกเม็ดนึง
ยาแก้แพ้ก่อน
ยาแก้แพ้
แก้คันก่อน คันตรงไหนบ้างเลยพี่กุ๊ก
ถูกตรงเลยตอนเนี้ย เฮ้ยทุกคนอาการเนี้ยมันแย่มากเลยนะคะทั้งคันแล้วก็ทั้งปากเบี้ยวเราอะไม่น่าไปกินกุ้งดิบเลย